เกินต้านนิวเคลียร์ยิ่งโสดยิ่งสวยแถมหนุ่มที่อยู่ด้วยก็หล่อมาก จัดเต็มความเซ็กซี่แบบรัวๆจนทำเอาหลายคนแอบอิจฉาสำหรับสาวนิวเคลียร์หรรษาหลังจากที่ประกาศลดสถานะความสัมพันธ์กับดีเจเพชรจ้าวิเชียรไปหมาดๆและขอทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกชายเท่านั้นขึ้นแท่นเป็นสาวโสดแบบเต็มตัวแต่งานนี้หลายคนออกปากชมไม่หยุดเมื่อเห็นสาวนิวเคลียร์โพสต์รูปตัวเองลงอินสตาแกรมโชว์เซ็กซี่แบบรัวๆก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้งสวยทั้งออร่าหน้าตาสดใสหุ่นเป๊ะผิวปังเนียนไปทุกจุดโดยเฉพาะทริปล่าสุดกับชุดบิกินี่อวดความเซ็กซี่แบบไม่แผ่วหรือจะเป็นเซ็ตเกาะอกกับกางเกงยีนขาสั้นบวกกับท่าโพสเผลอๆก็ดูไม่มีที่ติเลยทีเดียวแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเห็นสาวนิวเคลียร์สวยสดใสขนาดนี้เพราะมีกำลังใจดีจากหนุ่มหล่อที่เป็นผู้ยึดครองพื้นที่หัวใจทั้งหมดของสาวนิวเคลียร์เอาไว้ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือน้องไทก้าลูกชายคนหล่อของสาวนิวเคลียร์เองจ้าหนุ่มๆคนไหนจะเข้ามาก็คงจะยากแล้วนะบอกไว้เลยขอขอบคุณภาพนิวเคลียร์หรรษาน้องไทก้าภาพและแหล่งข้อมูลข่าว IN News ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ